สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆน้องๆชาวเรือประเทศไทยทุกท่านนะครับ ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่องคบเด็กสร้างเรือของเรานะครับ วันนี้มาตอบคำถามอีกหนึ่งคำถามที่มีแฟนเพจของช่องคบเด็กสร้างเรือนะครับ มาถามว่า อยากทำได้จังเลยจากการทดสอบเรือโดยบินโดรนแล้วก็กัปตันจะต้องมีฝีมือระดับไหน แล้วก็คนบินโดรนนั้นต้องมีฝีมือระดับไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้ guideline เล็กๆน้อยๆในการ ขับเรือพร้อมบินโดรนเพื่อได้มุมสวยๆของเรือของท่านนะครับ แล้วก็พร้อมกับการทดสอบเรือของอู่ต่อเรือของผม ในขณะที่บินโดรนแล้วใช้เทคนิคการมุมมองของมุมสูงในการดูว่าเรือจะได้องศาไม่ได้องศา แล้วก็บวกกับการที่เราอยู่ในเรือ แล้วรู้สัมผัสกับการวิ่งของเรือว่าเรือขึ้นน้ำในรอบเท่าไหร่และจุดไหนที่วิ่งสวยที่สุดนะครับ วันนี้ผมจะเปิด คลิปที่ผมได้บินโดรนพร้อมกับกัปตันโตโต้แล้วก็โบ๊ทบอย 2-3 คนนะครับลำนี้ ที่เห็นในภาพเลยนะครับ เป็น ลำขนาด 27 ฟุตของเรือ UFO นะครับ ซึ่งมีความกว้าง 3 เมตร 10 ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องเอาเรือลอยไว้บนน้ำก่อน แล้วก็ดูทิศทางลมนะครับที่ผมใช้นะครับ ผมก็จะบินโดรนขึ้น ในภาพที่จะเห็นก็คือ ผมจะ cruising กับกัปตันก่อน ครั้งแรกจะลอง record นะครับ record วิ่งวิ่งจอดจอดวิ่งวิ่งจอดจอดเพื่อดูมุมแสงก่อนนะครับ แล้วก็ดูความเร็วของเรือ ดูจุดปะทะ ดูมุมของการวิ่งว่าจะสวยขนาดไหน อย่างรอบนี้เป็นรอบที่ 2 เมื่อกี้เราวิ่งไปรอบแรกแล้ว เพื่อเช็คองศานะครับ เช็คลมเช็คคลื่นนะครับ ว่าเรือควรจะวิ่งไปมุมไหน แล้วก็พอรอบที่2เนี่ยผมจะเช็คใบพัด ว่ามุมนี้ใบพัดจะโผล่ปกติเราบินโดรนเวลาถ่ายภาพเนี่ยเราจะไม่ให้เห็นใบพัดนะครับ คือโดรนเนี่ยจะปรับ speed ได้ 3 speed ช้ากลางเร็วนะครับ โดยที่ speed ที่เรือลำนี้เนี่ยเราจะต้อง test ทั้งโดรน speed ของโดรนและ speed ของเรือไปให้ได้เข้ากัน อย่างตอนนี้เนี่ย ผมเริ่มตีวงของโดรนให้มุมกว้าง เพื่อให้กัปตันเนี่ยเร่งความเร็ว ว่าจะใช้ speed โดรนไหนในการที่จะจับภาพของเรือให้นิ่งที่สุด ส่วนโดรนของผมเนี่ยจะมีการ set up เพื่อให้กล้องมันนิ่ง แต่ในช่วงที่กล้องนิ่งเนี่ย เราก็จะเริ่มถ่ายจริงแล้ว ตอนนี้เนี่ยผมรู้แล้วว่ามุมกล้องเป็นยังไง ว่าโอเค ก็เลยบอกให้กัปตันโตโต้ตีวงกลับมา แล้วเราก็จะเริ่มถ่าย เห็นไหมครับ กล้องจะนิ่งมาก แล้วผมจะดูมุมก่อน ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่มุมค่อนข้างอยู่ประมาณ 45 องศาที่มองจิกลงไป แล้วเราก็จะให้กัปตันเนี่ยลองวิ่งวาดดูก่อนนะครับว่าโอเค ทรงเรือมันสวยไหมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมค่อยไปตัดต่ออีกทีนะครับ พอเราเริ่มที่จะ ตั้งวงแล้วเนี่ย ก็จะให้ close up ที่โดรนบินข้างของเรือนะครับ พอโดรนบินข้างของเรือเนี่ยเราจะเห็นว่า แสงได้ไหมน้ำฟุ้งไหม แล้วก็ความเร็วตอนนี้เท่าไหร่ต้องสัมพันธ์กันหมดเลยนะ ตอนเล่นโดรนเนี่ยผมจะถามกัปตันตลอดว่ารอบเท่าไหร่ทำเร็วเท่าไหร่ ผมก็จะปรับ speed โดรนแล้วก็ปรับมุมกล้องให้มันชัดนะครับอย่างมุมเนี้ย background จะเป็นเขาตามม่องไล่นะครับผมก็จะเริ่มที่จะโอเคตอนนี้เรารู้จักแล้วว่ามุมของเรือลำนี้จะเป็นยังไงแสงของเรือลำนี้เป็นไงกัปตันเริ่มรู้แล้ว ผมก็ลองดูก่อนโดยปกติที่ผมจะลองเนี่ยตอนนี้เรารู้แล้วว่า แรงม้าลำนี้มันเหลือกับความเร็วของเรือซึ่งทดลองวิ่งเมื่อกี้เนี่ยมันแตะไปถึง 40 44 45 46เนี่ยผมก็เลยลองให้กัปตันลองยก trim ดูก่อนว่าเฮ้ยถ้ายก trim เนี่ยความเร็วขึ้นไหมเดี๋ยวจะเห็นว่าจังหวะที่ยก trim เนี่ยเรือที่มีแรงม้า มากกว่าน้ำหนักของเรือและมากกว่าของ load เนี่ยจะเห็นได้ว่าโอ้โหเวลากดปืดเนี่ยหน้ายกเลยเหมือนมอเตอร์ไซค์ที่ยกหน้าเลยจะเห็นนะครับผมบอกให้กัปตันยก3ขีดเลยบอกโตโต้ยก3ขีดเลยเห็นเรือจะมีอาการ pumping นิดนึงก็คือจะถ้าศัพท์ชาวบ้านก็เรียกเด้าคลื่นนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันมีคลื่นเป็นริ้วๆๆๆๆพอคราวนี้ผมลอง set up ความเร็วลองได้มุมเหมาะๆก็จะโอเคเรารู้แล้วว่าอันนี้เห็นใบพัดลองเซตความเร็วตอนนี้ พอเริ่มจับความเร็วได้ทุกอย่างความเร็วได้อันนี้คือถ่ายจริงแล้วนะครับ1 2 3นับ1 2 3โตโต้ถ่ายจริง ตอนนี้รอบอยู่ 4,000 ไล่ขึ้นไป 4,500 4,800 โดรนเริ่มปรับ speed ความเร็วอันนี้คือของจริงเลยนะครับ โดรนปรับ speed ความเร็วเริ่มไปที่ 5,200 5,300 5,400 5,500 เรือตอนนี้แตะไปที่47 48 น็อตแล้ว ผมก็เลยบอกโอเคองศาตอนนี้สวยเริ่มตีห่างหน่อยโตโต้ผมก็ดึงโดรนออกมาห่างเพื่อจะเร่ง speed ไปถึง 6,200 บอกโตโต้ บิดเลย บิดนั่นหมายถึงความเร็วก็จะเริ่มลื่นขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้51 52พอความเร็วเริ่มสูง เครื่องมีอาการรวนนิดหน่อยนะครับเพราะมันเป็นเครื่องเก่าเราก็เลยต้องผ่อนแล้วก็ตีวงใหม่เนี่ยครับง่ายๆของการบินโดรนพร้อมกับ ถ่ายภาพ มุมสูงแล้วก็มันจะมีมุมข้างมุมสูง top view side view นะครับหนึ่งเลยต้องมีกัปตันที่สื่อสารกันรู้เรื่อง นะครับสอง มุมกล้องที่เราต้องการแสง จากมุมโดรนที่มันจะต้องมาตกกระทบของเรือเนี่ยครับสาม ความเร็วของเรือที่คนบินโดรนต้องรู้กัปตันต้องรู้สี่กัปตันก็ต้องฟังข้อมูลของคนบินโดรนว่ามุมไหนเหลี่ยมไหนสวยเนี่ยครับพอตอนนี้เนี่ยเราเริ่ม test องศาเริ่ม test ว่าทำไม full เริ่ม test อะไรเงี้ยเราจะถ่ายไม่กี่นาทีที่สำคัญแค่นั้นเองเนี่ยอย่างตอนนี้มันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเพราะว่าผม set up กล้องต่างๆเพื่อ เรียนรู้เองแล้วว่าโอเคความเร็วของเรือในระดับที่เกือบ100 กิโลเมตรเนี่ย50 น็อตเนี่ยในเรือเล็กขนาดนี้ที่บิดนิดเดียวก็เลี้ยวแล้วบิดนิดเดียวก็เลี้ยวแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้ speed โดรนยังไงมุม มุมของการบินยังไง แล้วก็บิดกล้องยังไงนะครับ เหมือนมันยากแต่จริงๆแล้วด้วยตัวของคุณภาพของโดรนเองแล้วเนี่ยมันจะมีการ catch up ปรับให้เราด้วยนะฮะแต่ว่าหลักๆคือความสัมพันธ์ของคนขับเรือ พร้อมกับ การสื่อสารของคนบินโดรนเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญอย่างแนวนี้ผมต้องการภาพ ด้านหน้านะครับเป็น front view ที่เรือจะวิ่ง ตอนนี้ผมให้กัปตันโตโต้เนี่ยลองกด trim เพื่อให้หัววิ่งวิ่งฟันคลื่น จะเห็นว่าหัวเรือจะมีอาการเฉี่ยวนิดๆนั่นเรารู้แล้วว่าองศามันมุดไปหน่อย ก็เลยบอกอ่ะยก trim ขึ้นอีกหน่อยแล้วตั้งใหม่เนี่ยครับอย่างเงี้ยตั้งใหม่ก็คือยก trim ขึ้นอีกหน่อย แล้วก็เริ่มที่จะ มาตั้ง set up เพื่อให้น้องๆ boat boy ไปถ่ายรูปว่า trim ระดับไหนระดับไหน ยกขนาดไหนเรือวิ่งเฉี่ยวเรือวิ่ง ฟัดหรือเด้าคลื่นที่บอกนะครับ ตอนนี้น้องๆก็เริ่มที่จะมุดไปดู เพราะว่าอันนี้เป็นเครื่องมือสองนะครับที่ได้มาเราก็ต้อง set up ในเรื่องของกรองน้ำมันเบนซินหน่อย ว่ามันสกปรกหรือไม่สกปรกบางทีมัน top ขึ้นไปถึง 5,800 ถึง 6,000 รอบ แล้วมันเกิดอาการสะดุดกระตุก เราก็ต้องมานั่ง set up ดูระบบน้ำมันนะครับ เรือใหม่ก็ต้องมีการทดลองแบบนี้แหละครับ เพื่อจะได้รู้ว่า 1 องศาของเรือมันตรงกันไหม จะต้องเสริมองศาไหม2ความลึกของเครื่องยนต์นะครับ 3 ตัวเรือเนี่ย มีลักษณะของการเฉี่ยวน้ำหรือการล่อนเวลาสวนคลื่นหรือวิ่งคลื่นไหม ตอนนี้เราก็มาถ่ายเพื่อเก็บ footage ตอนสุดท้ายเพื่อจะเป็นภาพที่จะด้านหน้านะครับ ส่วนเรือเนี่ย หลาย ๆ ท่านมีคำถามว่า เฮ้ยกาบมันสูงขนาด 2 เมตรกว่ามันโคลงไหม ตอบได้เลยครับ เดี๋ยวผมลองให้ดู สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์คบเด็กสร้างเรือครับ ไปดูคลิปหน้าว่าผมจะไปทดสอบกับน้องๆ boat boy และกัปตันคู่ใจผม ยืนให้ดูเลยฝั่งละ 4 คน 5 คนเดี๋ยว UFO ว่ามันโคลงไหมกับความสูงของกาบเรือ วันนี้สวัสดีนะครับ
เรือ ความหมายของมันนั้นห่างไกลจากคนที่ยากจะเข้าใจว่าสิ่งที่เรานั้นหลงไหล และครอบครองเป็นอย่างไร ความสุขที่มีนั้นมันไกล ถ้าคุณไม่อาจจะเปิดใจ กระโดดขึ้นมาแล้วขับไป เพื่อสัมผัสความสุขใจ ปล่อยให้เรือนำพาไป อย่าใช้เท้าสัมผัสแต่ land มาลองสัมผัส Only sand Step in a big fan above water sea sand that you know as you can touching feeling million and stand.